ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันรักษาศีลแปดได้พากันถวายสังฆทานภัตตาหารของบริวารทั้งหลายทั้งปวง ได้สร้างกุศลได้ทำความเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง พร้อมทั้งปรารถนา ที่จะได้ให้ส่วนบุญส่วนกุศลไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้องอันมีบัมพบุรุษผู้มีพระคุณผู้มีบุญคุณและเหล่าบรรดาผู้มีความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทเป็นเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงให้มามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศล บัดนี้ เป็นผู้ที่ได้พัฒนาการเป็นผู้ที่อยู่ในวงการแห่งการบำเพ็ญเพียร ได้เป็นผู้เข้าอยู่ในสังคมของการพัฒนาตนเอง เราทั้งหลายได้ถือว่าเป็นผู้ผ่าน <coughs> การฝึกฝนอบรมได้ขัดเกลาตนเองแต่ในที่สุดแล้วบางครั้งบางครา ความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้เป็นไปในสิ่งที่เราปรารถนาก็จึงทำให้เกิดความ ท้อแท้ทำให้หมดกำลังใจนี่ก็เป็นขบวนการแห่งการทดสอบในเรื่องของจิตใจเพราะธรรมะทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายไปกว่าการทดสอบจิตใจของตนเองทั้งที่เราคาดหวัง และทั้งที่เราปรารถนาและในที่สุดไม่ได้เป็นไปในตามที่เราปรารถนาในเวลาอันสั้นในเวลาที่เราคาดหวังรวมกระทั่งถึงผลที่ได้ก็น้อยนิดก็จึงทำให้คนทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดความท้อแท้เกิดความเบื่อหน่ายหันชีวิตกลับไปใช้ใน <coughs> ในแนวทางที่เป็นปุถุชนและก็ในที่สุดก็จึงกลายเป็นผู้ห่างหายห่างเหินจากการบำเพ็ญเพียรก็กลายเป็นผู้ล่าช้ากลายเป็นผู้ถูกอำนาจแห่งกองกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเข้าครอบงำนี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดาผู้ประพฤติปฏิบัติทั้งหลาย จะได้สำรวจตรวจตาตนเองว่าเหตุใดการหมดกำลังใจในการปฏิบัติถึงเกิดขึ้นและหากเราไม่หาความเป็นจริงไม่หาข้อมูลไม่คอยที่จะวิเคราะห์แยกแยะ เราก็จะกลายเป็นคนถูกอารมณ์แห่งความเบื่อหน่ายแห่งความ <coughs> เกลียดชังรวมกระทั่งถึงแห่งอุปนิสัยแห่งการลังเลสงสัยก็จะเกิดขึ้นดังนั้นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติได้เห็นพฤติกรรมของตนเองในทีต้นในตอนต้นแล้วก็เป็น พฤติกรรมที่ดูแล้วน่าจะเป็นผู้ที่ได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วแต่กาลเวลาทั้งหลายก็ทำให้หลายคนนั้นเริ่มท้อแท้เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายเริ่มรู้สึกหมดกำลังใจ ก็เป็นสิ่งสำคัญบรรดาผู้คนทั้งหลายหากไม่รู้ว่าอารมณ์และความรู้สึกนี้เกิดขึ้นเป็นเพราะเหตุใดในที่สุดก็จะกลายเป็นผู้จะต้องยุติจะต้องท้อถอยและจะต้องเป็นผู้ ละวางในการบำเพ็ญเพียรจะนำมาซึ่งความเสียหายไม่เกิดการพัฒนาและในที่สุดก็จะถูกอำนาจแห่งกิเลสเข้าครอบงำเหมือนที่ถูกครอบงำมาทุกภพทุกชาติให้หมดกำลังใจให้เสียเวลาและในที่สุดก็ให้เสียหาย บัดนี้เราทั้งหลายได้เป็นผู้มีการศึกษาได้มีการเล่าเรียนได้มีการ ใช้สติใช้ปัญญาวิเคราะห์แยกแยะการที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่หมดกำลังใจนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เรานั้นได้เป็นผู้มีการคาดหวังไว้สูงสุดเกินความเป็นเป็นเป็นจริงและเป็นการคาดหวังที่ ให้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วดังนั้นเราก็ต้องสำรวจตรวจตาตัวเองสาเหตุที่แท้จริงของการหมดขวัญหมดกำลังใจในการปฏิบัตินั้นเกิดจากอะไรหากเป็นผู้ที่มีการคาดหวังจนสูงจนเกินคาดเราก็อาจจะต้องเป็นผู้ปรับระดับเป็นผู้เข้าใจตนเองว่าบัดนี้อายุเราและโอกาสและความ สามารถเราอยู่ในระดับไหนเราก็จะไม่กดดันตัวเองเราก็จะไม่เป็นผู้ คาดหวังจนเกินเหตุการเปลี่ยนแปลงในการปฏิบัติถึงจะล่าช้าก็ยังดีกว่าไม่เปลี่ยนแปลงหลายคนนั้นก็อาจจะเป็นคนใจร้อนเมื่อปฏิบัติไปแล้วไม่เห็นผลทันทีเห็นชาวบ้านเขาได้นู่นได้นี่สัมผัสนั่นสัมผัสนี่มีอาการอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เกิดความท้อแท้และเป็นความหมดหวังในที่สุดก็คือหมดกำลังใจว่าชาตินี้เราคงจะหมดโอกาสแล้วเราคงเป็นคนไม่มีบุญเราเป็นคนที่ไม่มีบารมีเราคงจะต้องเสียเวลาต้องรอไปชาติหน้านั่นก็คือความคิดที่ทำให้เกิดการเบื่อหน่ายและในที่สุดก็หมดขวัญหมดกำลังใจเรานั่นเป็นผู้ที่กดดันตัวเองมากมายหรือเปล่าความกดดันนั้นแท้ที่จริงแล้วก็อาจจะเกิดจากการกดดันจากภายนอกเช่นเราเห็นคนอื่นและคนอื่นนั้น ได้คาดหวังกับเราและเราเห็นคนอื่นที่เป็นผู้ประสบผลสำเร็จหรือมีความพัฒนาและเรายังไม่เปลี่ยนแปลงเราก็จะกลายเป็นคนที่ให้บรรยากาศสิ่งแวดล้อมนั้นมามีอิทธิพลกับชีวิตเราซึ่งเราก็ควรจะต้องถามและเตือนตนเองว่าแต่ละคนมาก็ด้วยบุญด้วยกุศลด้วยบารมีที่ต่างๆกันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไม่เอาสถานการณ์จากภายนอกเข้ามาบีบคั้นให้เกิดความทุกข์ทรมานในภายในในและที่สุดเราก็จะไม่กดดันตัวเองไม่เป็นคนที่มีมานะทิฏฐิว่าฉันจะต้องเหนือเขาฉันจะต้องเสมอเขาฉันจะต้องเป็นผู้ได้รับผลอันประเสริฐอันยิ่งใหญ่หากว่าเราทั้งหลายทั้งปวงไม่พิจารณาไม่วิเคราะห์ ไม่แยกแยะเราก็จะถูกอำนาจแห่งกิเลสมานะทิฏฐิรวมกระทั่งถึงการคาดหวังที่มากเกินเหตุจะทำให้เราหมดขวัญและหมดกำลังใจ การปฏิบัตินั้นแท้ที่จริงแล้วจะได้มากได้น้อยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความขยันหมั่นเพียรการที่มีจิตใจตั้งมั่นการที่บอกกับตนเองว่าเราก็ได้ทำดีที่สุดแล้วเราก็ได้เป็นผู้ยอมรับความเป็นจริงเพราะบางครั้งบางคราวิบากกรรมที่ทำไว้ในอดีตก็อาจจะเป็นตัวกีดขวางอาจจะเป็นตัวกีดกั้นในที่สุดหากเราเป็นผู้ ยอมจำนนที่เรียกว่ากรรมใดที่ทำไว้ก็จะต้องส่งผลก็ยอมที่จะชดใช้กรรมในที่สุดกรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นนั้นก็จะต้องยุติลงเพราะกาลเวลาเราจะไม่อยู่กับกรรมใดๆตลอดเวลาทั้งภพ <coughs> ตลอดเป็นอมตะเราจะต้องมีผู้เราจะต้องเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงในที่สุดเหมือนผู้ที่ถูกลงโทษถูกจองจำนั้นเมื่อกดหมดกาลหมดเวลาอันเหมาะสมแล้วเขาจะต้องถูกปล่อยเป็นอิสระเราก็จะหมดจากเวรหมดจากกรรมดังนั้นเราก็ต้องสำรวจตรวจตาว่าเรานั้นหมดกำลังใจเพราะเราคาดหวังไว้สูงมากมายเกินไปหรือเปล่าหรือเราเป็นผู้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ล่าช้าก็จึงเกิดความเบื่อหน่ายรวมกระทั่งถึงเราได้ถูกกดดันจากภายนอกและภายในตัวเองก็จึงทำให้ไม่ได้สมหวังสมความปรารถนาก็จึงเป็นผู้ที่ <coughs> อยากจะยุติและอยากจะหันหลังในที่สุดก็อยากจะล้มเลิกในการบำเพ็ญเพียรซึ่งก็หมายความว่าเรากำลังทำลายโอกาสที่ยิ่งใหญ่เพราะบรรดาสิ่งและผู้คนที่บรรลุธรรมนั้นก็ต้องผ่านขบวนการที่เรียกว่าจะต้องต่อสู้กับกำลังใจที่หมดไปจะต้องเพิ่มพูนจะต้องทำให้มากขึ้นจะต้องทำให้พัฒนายิ่งขึ้น เหล่านั้นอย่าได้คาดหวังอย่าได้ เห็นอะไรเกินตัวแล้วเป็นเรื่องว่าเป็นเรื่องที่เรานั้นเหมาะสมเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูความสามารถของตนเองการพัฒนาก็เป็นไปตามระยะของการปฏิบัติจะมากจะน้อยก็ดีกว่าหรือบางครั้งไม่ได้พัฒนาแต่เราก็ได้ความมีระเบียบวินัยรวมกระทั่งถึงได้ความตั้งมั่นในจิตใจเป็นคนมีสมาธิเรานั้นเป็นคนมีความขยันเราต้องหาเหตุหาผลเพื่อที่จะทำให้จิตใจนั้นไม่อ่อนแอไม่เป็นผู้ที่ <coughs> หมดหวังหมดกำลังใจถึงเราจะไม่พัฒนาใดๆก็ตามเราก็ยังบอกกับตัวเองได้ว่าเราเป็นคนมีความขยันเรามีจิตใจที่นิ่งเราเป็นคนมีความอดทนไม่ร้องไม่เป็นผู้ที่โวยวายไม่เป็นผู้ที่ <coughs> นึกน้อยเนื้อต่ำใจในที่สุดเราก็จะได้เรื่องของความเป็นผู้มีความสุขุมมีสติและมีปัญญามากขึ้นตามกาลตามเวลาที่เราได้ปฏิบัติเพราะในที่สุดแล้วเหมือนกับเรานั้นที่เปิดน้ำที่เปิดไฟเพื่อจะต้มไข่เราจะให้สุกทันทีเลยก็จะเป็นไปไม่ได้เราก็ต้องรอวันรอเวลารอโอกาสที่น้ำค่อยๆเดือดในที่สุดก็จะถึงจุดที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ได้สุขได้เป็นที่ <coughs> ปรารถนา เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตามเวลาการพัฒนาก็ขอให้เกิดขึ้นในจิตใจว่าเราได้เป็นผู้ทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วส่วนผลจะได้อย่างไรนั้นเราไม่ได้เป็นผู้คาดหวังไม่เป็นผู้กดดันตัวเองก็จะทำให้เราปรับสภาพของจิตใจได้มิฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นคนเบื่อหน่ายหลายคนนั้นไม่อยากปฏิบัติเพราะไม่สามารถพัฒนาได้ตามที่ตัวเองปรารถนาและต้องการก็จึงล้มเลิกไปแต่จริงแล้วเราก็ต้องมาปรับสภาพในจิตใจของตนเองเรามีภาระเรามีเวลารวมกระทั่งถึงมีสภาพจิตอย่างไรสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัวเรานั้นเป็นอย่างไร <coughs> หากว่าเราไม่สำรวจตรวจตาให้เหมาะสมให้เกิดความเป็นสัปปายะให้เปลี่ยนวิธีคิดและในที่สุด <coughs> ถ้าเราไม่ปรับเราไม่เปลี่ยนเราก็อยู่ในบรรยากาศที่กดดันทำให้อยู่บรรยากาศที่ไม่มีการพัฒนาไม่มีการเจริญและไม่มีการทำให้เกิดความเหมาะสมเพราะการปฏิบัตินั้นก็ต้องใช้ปัญญาหากที่ใดสังคมใดทำให้เราเกิดความเข้มแข็งทำให้เราเกิดความสะดวกสบายสังคมใดทำให้เราเกิดความสุขุมและเป็นผู้มีความ <coughs> มั่นคงในจิตใจเราก็ควรจะหาจุดหาสถานที่หาบรรยากาศรวมทั้งหาสังคมที่เหมาะสมกับตัวเรานั่นเราก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังในที่สุดหลายคนนั้นไม่สามารถพัฒนาการปฏิบัติได้เพราะในขณะที่ออกเวลาจากการปฏิบัติแล้วก็ได้ใช้ชีวิตหรือได้ใช้พฤติกรรมที่เป็นไปเหมือนชาวโลกทั้งหลายทั้งปวงเป็นการพูดจาเป็นการคิดเป็นการทำพฤติกรรมเหมือนกับการที่มนุษย์ทั้งหลายปุถุชนเขาทำกันนั่นก็จะเป็นเรื่องทำให้บั่นทอนในการปฏิบัติเพราะเรื่องราวต่างๆที่เราได้ไปคุ้นคิดได้ไปหมกมุ่นนั้นจะกลับเข้ามารบกวนในเวลาทำสมาธิจะทำให้เราเกิดความเบื่อหน่ายจะหวนกลับไปที่จะจะหาความสุขหาความสบายเพราะเราก็สุขเราสบายมาทุกภพทุกชาติตามที่เราคิดแต่ในที่สุดความสุขความสบายนั้นกลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเกิดความล่าช้าหมดขวัญหมดกำลังใจนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องพยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพยายามที่จะทำให้เกิดความเหมาะสมกับการที่เรา <coughs> มีสภาพร่างกายมีสังคมมีเวลารวมทั้งถึงมีสติมีปัญญาและภาระหน้าที่ให้เหมาะสมให้กับการเกิดพฤติปฏิบัติเราจะต้องเป็นผู้เข้าใจถึงความเป็นธรรมชาติเพราะธรรมชาติจะมีในของทุกสิ่งทุกอย่างเราอย่าได้เอาคนอื่นมาเป็นเปรียบเทียบธรรมชาติของคนที่เคยมีบุญมีกุศลที่เคยบำเพ็ญเพียรมาเหมือนกับบรรดาอริยสาวกทั้งหลายบางคนก็เกิดมาเพียงแค่เจ็ด เจ็ดปีอายุน้อยก็ยังบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าเพิ่งจะมาปฏิบัติในชาตินี้เขาก็ปฏิบัติมาเอาเป็นเอาตายมาข้ามภพข้ามชาติมาเป็นเวลายาวนานและในที่สุดถึงเวลาถึงกาลเวลาอันเหมาะสมเขาก็จึงได้บรรลุธรรมดังที่เราเคยได้ยินได้อ่านได้เห็น ได้ฟังว่าพระอริยสงฆ์อบันดาสามเณรน้อยอายุเจ็ดขวบก็ได้เป็นผู้ที่บรรลุธรรมแล้วก็อย่าได้เป็นผู้ที่ทึกทักว่าเราเป็นคนมีบุญน้อยทำไมเด็กบางคนเล็กน้อยถึงมีโอกาสที่จะบรรลุธรรมแท้ที่จริงแล้วเขาก็บำเพ็ญมาข้ามภพข้ามชาติมาเป็นเวลายาวนานมากมายมหาศาลในที่สุดก็จะมาถึงกาลเวลาที่เหมาะสมเขาก็จึงได้เกิดมาบนโลกใบนี้ด้วยอายุอย่างน้อยแต่เข้าใจสภาวะธรรมอันสูงสุดนี่ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายก็จะได้เป็นผู้เข้าใจธรรมชาติว่าการที่เรายังไม่สามารถพัฒนาไปตามที่เราต้องการได้เพราะอาจจะมีเวรมีกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตรวมกระทั่งถึงบุญบารมีก็ไม่ได้สะสมไว้เราก็จึงต้องมาเริ่มเราก็จึงต้องมาสะสมต้องมาทำให้เกิดขึ้นในชาตินี้ในที่สุดเราก็จะกลายเป็นคนพัฒนาเพราะอะไรก็ตามหากไม่หยุดไม่ยั้งเราก็จะต้องก้าวหน้าอย่างแน่นอนการทำให้เราเกิดมีความมีกำลังใจนั้นจะเป็นหนทางจะเป็นความสำเร็จจะเป็นสิ่งที่ได้ตามเป้าหมายที่ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งหลายทั้งปวงเขาก็ทำกันบางคนนั้นแม้แต่ภิกษุสงฆ์ด้วยกันก็ยังเบื่อหน่ายว่าทำไมไม่เจริญก้าวหน้าทำไมมีแต่ปัญหาแค่สวดมนต์บาง ครั้งบางคาแค่สี่ประโยคก็ยังจำไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าเวรเป็นเพราะกรรมที่เคยทำไว้ได้เคยปรามาสได้เคยหัวเราะเยาะเย้ยผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่เขาทำคุณงามความดีไหว้พระสวดมนต์และในยามที่กลับมาเกิดก็กลายเป็นคนปัญญามืดปัญญาทึบปัญญาบอดไม่สามารถที่จะเข้าใจไม่สามารถจะจดจำอะไรได้ต้องท่องอันเป็นเวลายาวนานแต่ในที่สุดด้วยบุญด้วยกุศลที่ทำไว้ก็จึงทำให้หมดเวรหมดกรรมได้กลับกลายเป็นพระอรหันต์ก็หมายความว่าทุกคนที่ดูว่าล่าช้าก็ไม่ใช่จะหมด โอกาสหรือจะหมดความหวังเราก็จะต้องเป็นผู้ยืนหยัดต่อสู้ทำต่อไปนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจธรรมชาติว่าเราไม่เจริญก้าวหน้าก็เป็นเพราะกรรมเก่าเราก็ต้องทำกรรมใหม่ให้ดีทำกรรมใหม่ให้เกิดความ <coughs> เจริญเพื่อที่จะได้เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยแห่งการเข้าถึงธรรมดังนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้ไม่กดดันตัวเองและไม่เอาคนอื่นมาเปรียบเทียบเราต้องเป็นผู้เตือนตนเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกฎแห่งกรรมแต่สิ่งที่เรานั้นสามารถตั้งได้ก็คือความตั้งใจความมุ่งมั่นการกระทำที่ดีที่สุดดังบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงหากเป็นผู้ไม่ได้เป็นคนวิเคราะห์หาแนวปฏิบัติให้เหมาะสมแก่ตัวเองก็อาจจะการเป็นเสียเวลาหลายคนนั้นก็ไปปฏิบัติมาหลายปีหลายสิบปี ก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่รู้ไม่มีความก้าวหน้าไม่เข้าถึงธรรมมีแต่ขบวนการแห่งการปฏิบัติไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เข้าถึงสัจธรรมนั่นก็แปลว่าเป็นนักปฏิบัติแต่ไม่ได้ผลแห่งการปฏิบัติเพราะไม่รู้ว่าจะปฏิบัติไปเพื่ออะไรปฏิบัติแล้วจะได้อะไรเป้าหมายสูงสุดแห่งการปฏิบัติคืออะไรก็เหมือนกับหลายหลายคนที่ ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเข้าวัดเข้าวาแต่ก็ยังมีอาการแห่งความโลภความโกรธความหลงยังมีมานะทิฏฐิยังมีความมืดบอดยังมีตัวมีตนยังมีความยึดมั่นถือมั่นนั่นก็แปลว่าเราทั้งหลายปฏิบัติแล้วเราไม่หาแนวทางที่ถูกต้องเหมาะสมแก่ตนเองเราไม่รู้สิ่งใดเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อันสูงสุดเป็นไปเพื่อการทำลายอาสวะกิเลสหลายคนนั้น <coughs> หากได้รับข้อมูลหรือได้รับแนวทางที่เหมาะสมกับตนเองแท้ที่จริงแล้วก็สามารถที่จะบรรลุธรรมสามารถจะเข้าถึงเป้าหมายได้อันเวลาอัน <coughs> อันสั้นหรือเวลาที่เหมาะสมแต่บางคนนั้นก็เอาแต่ศรัทธาไม่ได้พิจารณาไม่กล้าที่จะปฏิเสธไม่กล้าที่จะเอาความจริงเป็นที่ตั้งเอาแต่สิ่งรอบข้างนั้นมาเป็นทั่วกบดันรวมกระทั่งถึงเชื่อใน <coughs> บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่แห่แหนกันไปที่ทำกันไปเห็นคนจำนวนมากก็คิดว่าจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีงามเป็นสิ่งที่จะได้ผลแท้ที่จริงแล้วไม่เอาธรรมะเป็นตัวตั้งว่าเราได้รู้จากคำสอนของพระพุทธเจ้ามากน้อยเพียงใดพระพุทธเจ้าสอนให้เราเข้าถึงเป้าหมายอะไรการปล่อยวางการยุติการไม่เข้าไปเป็นหมู่เป็นคณะการไม่เข้าไปในการสะสมภพชาติไม่ว่าจะเป็นอยู่สถานที่แห่งใดในสามสิบเอ็ดภูมินั้นเราจะต้องรังเกียจเราจะต้องปฏิเสธเพราะเราก็อยู่มาหมดแล้วเราก็เคยเป็นพรหมแล้วเราก็เคยเป็นเทวดาแล้วเราก็เคยเป็นมนุษย์แล้วเราก็เคยเป็นสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเราก็เคยเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นมนุษย์มามากมายแล้วดังนั้นในสามสิบเอ็ดภูมินั้นจึงเป็นสามสิบเอ็ดภูมิที่น่ารังเกียจไม่ควรจะยินดีไม่ว่าจะไปค้างคาอยู่ที่ใดเราเคยไปมาหมดแล้วและจะกลายเป็นทำให้เราหลงผิดเข้าใจผิดดังนั้นการปฏิบัติหรือการประพฤติทางสิ่งใดๆก็ตามก็ให้รู้เป้าหมายตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ให้เรานั้นพ้นจากทุกข์ออกจากวัฏฏะสงสารการปฏิบัติก็จึงต้องเป็นไปเพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญาอย่าได้แต่เอาวิธีการอย่าได้แต่เอา <coughs> แนวทางและทำให้เกิดความยิ่งใหญ่เกิดความสนุกสนานรวมกระทั่งถึงการเป็นผู้มีความยึดมั่นถือมั่นในลัทธิในองค์กรของตนเองก็จึงกลายเป็นขังตัวเองที่อยู่ในฐานะที่เรียกว่าไม่เกิดความเจริญก้าวหน้าในที่สุดบางครั้งบางคราก็จะเกิดเป็นเวรเป็นกรรมได้เป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนแนวทางที่ไม่ถูกต้องแนวทางที่ทำให้คนนั้นมืดบอดแนวทางที่ทำให้คนนั้นไม่เข้าถึงธรรมก็จึงเป็นปัญหาติดตามมาดังนั้นการหมดขวัญหมดกำลังใจก็จะต้องเป็น สิ่งที่เรานั้นจะต้องกลับไปค้นหาว่าเราได้ประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องถูกแนวทาง มีสิ่งใดเป็นเครื่องยึดมั่น เป็นสิ่งใดเป็นเครื่องตรวจสอบพระไตรปิฎกนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่ง ข้อมูลและเป็นสัญลักษณ์แห่งสิ่งที่เราสามารถหาความเป็นจริงได้ เราก็ตรวจสอบได้ว่าตรงกับพระธรรมพระวินัยพระคำคำสั่งสอนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนหรือเปล่า บัดนี้เราก็ได้เป็นผู้ใช้เวลาอยู่กับการบำเพ็ญเพียรก็เหลือแต่อนาคตที่เราจะตั้งมั่นและจะทำให้เกิดความสำเร็จได้มากน้อยเพียงใด การที่เราทั้งหลายหมดขวัญหมดกำลังใจ เพราะบางครั้งบางคราลำพังตัวเราเองนั้นก็ไม่มีพลังงานอะไรมากมาย เราก็จึงต้องเป็นผู้ต้องอาศัยหมู่คณะ เพราะบางทีมีกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่ดี มีครูบา มี <coughs> ผู้ส่งเสริมสนับสนุน มีผู้ให้กำลังใจ บางทีเราขี้เกียจแต่เพื่อนขยัน เราก็จะเกิดความขยัน บางทีเราเบื่อหน่ายแต่เพื่อนกำลังมุ่งมั่น เราก็อาจจะเป็นผู้ที่ถูกผลักดันและถูกทำให้ต้องคอยตามที่จะต้องขยันหมั่นเพียรดังนั้น เราก็ต้องหาเพื่อนในการที่จะร่วมปฏิบัติที่เป็นกัลยาณมิตรที่ไม่เป็นคนขี้เกียจไม่เป็นคนพาลไม่เป็นคนที่เอาแต่หลบเอาแต่ซ่อนเอาแต่หาความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องใช้สติปัญญาเพราะลำพังตัวเรานั้นกำลังในจิตใจก็ลดน้อยถอยลงหากมีอะไรที่เกิดขึ้นไม่ถูกหูถูกตาถูกใจเราก็จะพร้อมที่จะยุติยกเลิกก็จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องพึ่งพาบุคคลที่มีกำลังมีขวัญมีกำลังใจเพื่อให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเป็นหมู่เป็นคณะที่จะทำให้เกิดความเข้มแข็งในจิตใจนี่ก็เป็นแนวทางที่จะทำให้ขวัญและกำลังใจที่หมดไปกลับฟื้นกลับคืนขึ้นมาเราทั้งหลายนั้นจะต้องเป็นผู้หาความรู้เพราะบางสิ่งการการประพฤติปฏิบัตินั้นอาจจะมีข้อสงสัยในจิตใจเราจะต้องหาคนรู้หาคนที่ตอบปัญหาคาใจเราเราจะต้องค้นหาปัญหาในจิตใจเราให้เจอว่าอะไรคือปัญหาที่เรายังไม่ได้รับคำตอบจากนั้นเราก็ต้องไขว่คว้าเราจะต้องสืบเสาะเราจะต้องขนขวายที่จะหาคำตอบให้ได้นั่นก็คือหาคนที่มีประสบการณ์หาคนที่มีความรู้ที่จะแก้ไขปัญหาแนวทางในการปฏิบัติของเราไม่ใช่เรามีปัญหาเราก็อ้ำอึ้งไว้เราก็จึงกลายเป็นคนขังปัญหาไว้อยู่ในใจในที่สุดบางครั้งบางครานอกจากจะเสียเวลายังต้องเสียหายและเสียโอกาสและทำให้หลงผิดเข้าใจผิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้ <coughs> เกิดความท้อแท้หมดขวัญหมดกำลังใจในการปฏิบัติเรานั้นจะต้องอยู่กับพลังจิตที่ทำให้เกิดการคิดการต่อสู้การยืนหยัดอยู่ในความมั่นคงอย่าได้เป็นผู้ที่จะยึดติดกับผลลัพธ์ที่จะต้องได้อย่างเดียวไม่ฉะนั้นมนุษย์นั้นทำอะไรแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวังไว้ก็จะเกิดความเบื่อหน่ายจะเกิดความเกลียดชังเราจะต้องมีความอดทนมีความอดกลั้นและต้องมีจิตใจตั้งมั่นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนั้นจะเป็น มากน้อยเพียงใดก็ถือว่าเป็นธรรมชาติเราไม่ได้เป็นผู้คาดหวังว่าจะได้ผลลัพธ์มากน้อยเพียงใดเราคาดหวังว่าเราจะมีความขยันหมั่นเพียรเราจะเป็นคนที่มีสัจจะตั้งมั่นเป็นผู้มีระเบียบเป็นผู้มีวินัยมี <coughs> จิตใจที่มุ่ง <coughs> มุ่งมั่นในการทำคุณงามความดีกระบวนการในการปฏิบัตินั้นแท้ที่จริงแล้วบางคนก็อาจจะต้องใช้เวลายาวนานซึ่งเราก็ต้องทำใจบางคนก็อาจจะใช้เวลาอันสั้นเราก็ต้องพยายามเข้าใจว่าแต่ละคนนั้นมีบุญมีกุศลที่แตกต่างกันมาดังนั้นจึงไม่มีอะไรที่จะเป็นเครื่องที่จะมาตัดสินว่าใครนั้น <coughs> ทำถูกทำผิดเราก็ต้องตัดสินตัวเราเองว่าเราขี้เกียจเราหมดกำลังใจเราเป็นผู้หวนกลับไปไขว่คว้าหาความสุขทางกามคุณทั้งหลายไม่ว่าจะการดูการฟังการดมการกินการลิ้มรสการสัมผัสความสุขทางกายและทางใจเรายังเป็นผู้ไขว่คว้าเรายังเป็นผู้ปรารถนาอยู่หรือเปล่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องเป็นผู้ตรวจเป็นผู้วิเคราะห์เป็นผู้หาความเป็นจริงเราเป็นผู้เห็นแก่หลับเห็นแก่นอนอยากจะพักอยากจะผ่อนถีนมิทะที่เกิดขึ้นนั่นก็เป็นปัญหารวมกระทั่งถึงบางครั้งก็เกิดความพยาบาทไม่พอใจเรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นผู้ที่ <coughs> เมื่ออะไรไม่ได้สมตามความปรารถนาไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศที่อยู่ที่อาศัยอาหารการกินบรรยากาศรวมกระทั่งถึงเพื่อนอาหารทั้งหลายนั้นก็กลายเป็นเรื่องที่ทำให้เราเกิดความขุ่นข้องหมองใจเป็นผู้ที่ไม่ชอบใจและจะทำให้เราเบื่อหน่ายนั่นก็เป็นการหมดขวัญหมดกำลังใจลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในคำสั่งสอนก็ทำให้เราไม่อยากจะปฏิบัติเพราะคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องเสียเวลาเสียโอกาสและก็เป็นเรื่องเสียหายดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้เรานั้นเป็นผู้มีอุปสรรคและเราจะเป็นผู้ที่มีความคิดฟุ้งซ่านรำคาญใจเมื่อใครก็ตามเมื่อไม่สามารถดับความคิดได้ก็จะกลายเป็นถูกความคิดนั้นโยงใยไปในทุกทิศทุกทางทำให้หมดสติทำให้หมดสมาธิเราทำให้หมดปัญญาและในที่สุดก็จึงเป็นผู้ล้มเหลวเหมือนที่เรานั้นก็ล้มเหลวมาทุกภพทุกชาติเพราะหากเราไม่ล้มเหลวเราก็ต้องบรรลุธรรมแล้วแต่ในขณะที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้เราก็ยังไม่เห็นความสำคัญของพระธรรมคำสั่งสอนของแนวทางการปฏิบัติก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำให้เกิดเป็นขวัญเป็นกำลังใจเราจะต้องปฏิบัติเพื่อที่จะบอกกับตนเองว่าเราหมดเวลาที่จะ <coughs> ปล่อยให้กิเลสนั้นเข้ามาครอบงำในจิตใจแล้วเพราะเราจะเดือดร้อนไม่จบไม่สิ้นบัดนี้ถึงการถึงเวลาที่เราจะต้องปลดปล่อยตัวเองออกจากวัฏฏะสงสารออกจากความทุกข์ออกจากกองกิเลสเพื่อที่จะเปลี่ยนสถานะได้กลายเป็นอริยบุคคลได้พ้นทุกข์ตามที่พระพุทธและอริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติได้ประสบผลสำเร็จกันไปมากมายนั้นเราจะต้องเป็นผู้มีสติ และเตือนตนเองให้เกิดกำลังใจตลอดเวลากำลังใจเป็นเรื่องสำคัญกำลังใจเป็นพลังงานยิ่งใหญ่ใครก็ตามหมดขวัญหมดกำลังใจก็จะต้องถดถอยและจะต้องท้อแท้ในที่สุดก็จะต้องถอยหลังกลับไปเป็นทาสของกิเลสที่ครอบงำเรามาไม่จบไม่สิ้นบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้เป็นผู้นำแนวทางการปฏิบัตินี้ไปใช้ในชีวิตทั้งที่อยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมและในอยู่ในสถานที่ของตนเองในการเป็นปุถุชนในการเป็นฆราวาสวิสัยก็จะต้องเป็นผู้มีกำลังใจในการทำคุณงามความดีเพื่อจะได้ไม่ตกต่ำเราได้มีบุญมีกุศลที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเราได้มีโอกาสได้ฟังธรรมเราได้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเหลืออย่างเดียวเท่านั้นเราจะทำอย่างไรให้สำเร็จใน เวลาอันจำกัดที่มีอยู่ในโลกใบนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีที่ญาติโยมทั้งหลายได้สร้างได้สะสมกันมาจึงได้มีโอกาสได้มาบำเพ็ญเพียรเพื่อจะได้ให้เกิดความสำเร็จอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ทำนั้นก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยได้เข้าถึงความสำเร็จได้รับพรอันประเสริฐจากบรรดาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คอยเอาใจใส่ที่คอยที่จะช่วยเหลือคอยที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้เราพ้นจากอุปสรรคในการดำรงชีวิตให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลในวิชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคเวรกรรมให้มาลายหายไปยุติลงให้หมดลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นก็อย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทั้งสิ้นให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมที่เกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญา และในปัจจัยสี่ได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีโพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ดประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปทุกภพทุกชาติให้จงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยการทุกคนทุกท่านเทอญ